ตังโลกัสสะ ติ
ยันทนนิ
มิตังภวมังคลัญจโย
บุรพารสมิง
พุทธคุณังบุรพา
รสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิง
พระสังฆานังทุกขโล
ขพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรค
สัพพภัย
สัพพเคราะห์
เสนียด
จันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพ
ราภังภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ
บุรพาสมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโลกภยังวิวัจจเย
โน
สุโมโหโตจะสุยิ
ทางพระมจาริสุปทาหินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาหินังปทาหินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาหินังปทาหินังนิกาตวานรพันตาเท ปทากิเนชยันโต
โพธิยา
โมเร
สักยานังนันทิวาโนโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไร วิวันเทเยสัพพทานังสัพพราภังภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุพายาพระสมิงพระพุทธคุณังพายาพระสมิงพระธรรมเมตังพายาพระสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันใจเยสัพพทานังส สัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอุดรสมิ
อาทินังปะทาทินังมโนกัมมังปณิทิเต ปะทาทินังปะทาทินังนิกัตตวานรพันตเต ปะทาทิเน
สัตตสหัสสะ พุทธจารปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเกเต สมันตา โย ยนะสัตตสหัสสะนิธัมมจารปริ
เขเต รักขันตุสุรักขันตุ สุจยมังคะเลอปราชิตปันราเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสกสัพพพุทธานัง อาคาปันโนปโมทติสุนัขขันตังมังวาจากัมมังปะทาทินังปะทาทินังมโนกัมมังปะนิติเตปะทาทินังปะทาทินานิกาตวานรพันตาเท ปะทาทิเนภวตุสาพมังคลัง โสทิ ภะวันตุเต พุทธังบังเกิดเปิดโลกธาตุธัมมังบังเกิดเปิดโลกธาตุสังฆังบังเกิดเปิดโลกธาตุ เปิดด้วยบุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เปิดด้วยสัจจะความเป็นจริง ต่อหน้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อทบธรรมปัญโยพุทโธระเบิดเปิดทางธัมโมระเบิดเปิดทาง สังโฆระเบิดเปิดทาง เปิดด้วยบุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ข้าพเจ้าทั้งหลายขอยอกรถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนพระสงฆ์บูรพาจารย์ ขอข้าพเจ้าทั้งหลายเปิดทรัพย์สมบัติในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติไม่ต้องรอชาติหน้าขอให้รับในชาตินี้ ขอความดีจงบังเกิดเปิดสิ่งที่ดีในชีวิตเปิดความคิดเปิดสติปัญญาเปิดความรักเปิดการเปิดงานเปิดการอธิษฐานในจิตขอให้เปิดชีวิตของข้าพเจ้านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ
สาธุ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ เริงประเทศจะไทยทวีมีชัยชโย ขอเชิญทุกท่าน
ในการทำบุญขอขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวรับวัตถุมงคลนะครับ ใช่ เดี๋ยวรับวัตถุมงคล ก็ โยมจะเดินมารับหรือจะไปทางนู้นเดินมารับก็ได้มั้งนะพี่ชัยเดินมารับแต่พอเดินมาตรงนี้แล้วก็วนออกตรงนี้เลยใช่ใช่
เข้าแถวเลย ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแถวหน้านะคะแถวหน้าก่อนเลยค่ะ
ใช่ ครับ
เข้าด้านซ้ายนะคะแล้วก็เดินออกด้าน
ออกทางนี้ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้เอามีดมา ไม่ได้เอามีดมาตัด
ครับผมสาธุขอบคุณมากนะครับ
ด้านโน้นนะคะ เข้าแถวเลยค่ะ
อ๋อโยมที่มาจากจันทร์ด้วย
ที่ไม่ได้เข้าแถวนะคะก็เอาได้ค่ะที่ใจให้
โยมไม่ต้องแย่งกันโยมเข้าแถวได้ทุกคนนะจ๊ะ ใช่สาธุอ้าวยายแม่ใหญ่สาธุค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะโยมเข้าแถวก่อนได้โยม
เข้าแถวค่ะเข้าแถว
ใช่ อยากจะเบียดเสียดเดี๋ยวคนเฒ่าคนแก่มันเด็กบางเด็กก็ไม่ได้กันสาธุ
ค่ะ
ใช่สาธุ
เป็นมาตรการป้องกันเรื่องโควิดด้วยนะคะ
โควิด
ค่ะ
แต่สาธุอนุโมทนาบุญนะครับอนุโมทนาบุญ ใช่จ้า ใครยังไม่ได้โยมใครยังไม่ได้แบมือโยมอย่ากำหมัดใส่พระไม่ได้นะใช่
หลวงพี่คะ หลวงพี่คะ หลวงพี่นัทคะ
เอาแบมือแบมือ
หันข้างนี้
เอาแบมืออย่ากำหมัดใส่พระโยมนะ
ค่ะ สองแถวเลยค่ะสองแถวค่ะ
สาธุ แบมือนะคะโยมแบมือนะคะอย่ากำหมัดถ้าใครได้แล้วก็บอกว่าได้นะคะถ้าใครยังไม่ได้ก็บอกยังไม่ได้ใช่ แต่แบมือโยมอย่ากำหมัดนะโยมอย่าไปแซงยายไม่ได้เดี๋ยวก็จะกระแทกเก้าอี้
ต่อหน้าหลวงปู่นะคะ
ใช่
เข้าแถวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเบียดกันน้องๆเยอะนะคะ
ใช่ครับสู่อาลูกสาวอนุโมทนาบุญนะคะ เอาเดี๋ยว ให้ยาย ฮะ
เหรอ
รับแล้วเดินออกด้านนู้นเลยนะคะเข้าแถวสองแถวนะคะ
สาธุ ได้ไหมคะใครอุ้ยโยมใช่เดี๋ยวโยมค่อยๆโยมค่อยๆต้องค่อยๆใช่
ค่อยๆนะคะ แถวของพนักปัง
ได้แล้วพี่นัทได้เดี๋ยวงง ใช่เดี๋ยวโยมอย่างนี้ฮะอย่างนี้โยมไม่ต้องเบียดกันคือถามว่าเอาแจกคนเดียวดีกว่าแต่แจกองค์เดียวถ้าแจกสองคนคนได้แล้วได้อีกนะไอ้นี่เรื่องจริงนะจ้ะโยมได้ยัง ฮะ ถ้าใครได้ เอาคนละองค์คนละองค์พอโยมขอแค่ ไม่ โยมเอา ขอไม่แตกแถวว่าโยมได้ทุกคนใช่
เก็บได้เลยค่ะน้อง
ไม่ต้องรีบโยมได้ทุกคนเพราะว่าเรามีสัจจะความเป็นจริงไงโยมอย่างที่เราคุยกัน ใช่ สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ใช่ให้โยมมีความสุขนะครับ จ้า จ้าสาธุ
ได้ทุกคนนะคะได้ทุกคนค่ะ
ได้ทุกคนขอให้เรามีสัจจะความเป็นจริงได้ทุกคนคนละองค์ค่ะ
ค่ะรับแล้วออกด้าน
ใช่ ใช่
ซ้ายเลยนะคะ
จ้า
แต่ไม่ให้แซงแถวนะคะ
แต่
เข้าแถวนะ
เอาแถวไหนแถวข้างแถวหน้า สาธุ เข้าข้างหน้าได้ข้างๆได้อย่าพระเข้าข้างหลังพระไม่ได้นะโยมนะอาจารย์สาธุอาค่ะไม่ต้องดังกันเดี๋ยวไม่ต้องดังนะอาสาธุค่ะ เจ้าสาธุค่ะ อนุโมทนาบุญใครยังไม่ได้บอกนะจ๊ะ ใช่
ได้ทุกคนนะคะได้ทุกคนนะคะข้างหลังไม่ต้องดันค่ะได้ทุกคนค่ะ
หวัดดีปีใหม่ให้มีความสุขกันนะคะ ใช่ให้มีความสุขกัน วิถีเลิกปีใหม่แล้วคิดใหม่ทำใหม่คิดดีทำดีเอาลูกสาธุค่ะลูก อนุโมทนาบุญนะจ๊ะ
ที่องค์หลวงปู่มีเลขไหมคะหลวงพ่อ
จ้า ฮะ
ที่องค์หลวงปู่นี้มีเลขไหมคะ
น่าจะมีเลขฮะใช่
ค่ะ ต้องกลับไปหาดูนะคะ
ใช่หากันใหญ่เลยคืนนี้ไม่ได้นอน จ้าสาธุเดี๋ยวใจเย็นกันใจเย็นใจเย็นสาธุเดี๋ยว จ้าอนุโมทนาบุญนะคะ ไม่ต้องกลัวฮะไม่มีหมดครับแต่ถ้าไม่มีก็หมดนะโยมมีแค่นี้ใช่ หยอกหยอกหยอกใช่หยอก ใช่ จ้าสาธุค่ะขอให้รวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ จ้า จะอาจจะตกกันทุกเดี๋ยว ใครจะตกใครก็ไม่รู้
พ่อจะแจก
อย่าตบใครก็ได้โยมอย่าตบพระก็แล้วกันจ้ะอีช่วงนี้พระยังไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ ใช่ชักจะเบอร์แล้ว สาธุค่ะขอบคุณมากนะครับบารมีหลวงปู่นะครับคุ้มครองทุกคนทุกท่านให้มีความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัยนะจ๊ะสาธุค่ะลูก สาธุค่ะ สุดใจเอาไป สาธุนะจ๊ะ จ้า คุณโยมสาธุ
รวยรวยเฮงเฮงให้รวยกันแบบเรื้อรังรวยกันแบบไม่ตั้งใจรวยเลยขอบคุณมากๆโยมพี่นะสาธุเดี๋ยวมาวันหลังให้พิเศษเลยเนี่ย จ้ะ นี่โยม FC ของวัดเลย
คนนี้ยังไม่ให้เลยไปนับเงินก่อน
นะ
ไปนู่นช่วยนับเงินก่อน
จะไปนับจะนับทำไมเอาใส่ตู้ไปที่
อาจารย์นนท์นั่งนับอยู่นะ
ไม่ต้องนับ
ไป ไม่ต้องนับเอาใส่ตู้ ก็สาธุ อนุโมทนาบุญขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ